หมูเป็นไรอ่ะฮะหมูเป็นไร หมูกลัวอะไร หมูกลัวอะไรฮะหมูจะกลัวอะไรโอ้หมูจะกลัวอะไรหมูตามมีตลอดเลยเนี่ย ตอนนี้อยู่หัวหินค่ะมีมีกำลังแพ็คของจะกลับกรุงเทพแต่หมูไม่อยากกลับเหรอลูก หืม หมูกลัวอะไร หมูไม่อยากนั่งรถ ไม่อยากนั่งรถเหรอโอ้ น่าสงสารหมูกลัว หมูไม่อยากกลับบ้าน หมูกลัวโอ้ กลับกรุงเทพไหมลูกเนาะ หรือว่าหนูกลัวเลย กลัววันนี้ลมแรงค่ะที่หัวหินลมแรง หมูก็เลยจะกลัวกลัวตื่นตื่นไปงั้นแหละตื่นตกใจโอ้ มีอุ้ม ให้หมีกอดอ๋อ มีปอบอีกนะ หายกลัวนะลูกนะโอ้โอ้ มันไม่มีอะไรหรอกแค่ลม พายุเข้าลมมันก็เลยแรงใช่ไหม หายกลัวไหมหายกลัวไหมถ้าอย่างเงี้ยเนี่ย หายกลัวไหมอย่างเงี้ยเนี่ยไหนพี่เขาดูหน่อย ดูสิ หายกลัวยัง หายกลัวยังหายแล้วแหละอย่างเงี้ยไหนมาจุ๊บใหม่จิไหนมาจุ๊บใหม่ มามีอก หายแล้วลูกเอาขวัญไว้ขวัญมาลมแรงๆหมูอ้วนเลยตกใจโอ้ ขวัญให้ขวัญมา ขวัญให้ขวัญมา หายยัง หายยัง ขวัญให้ขวัญมา หมูอ้วนตกใจลมแรงพายุเข้าค่ะที่หัวหิน วันนี้ก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ พอนะ พอยัง อย่างนี้พอยัง พอแล้วมั้งเนี่ยหายตกใจแล้ว มิมิโอ้เอาขนาดนี้หายตกใจแล้ว พอแล้ว พอแล้วลูก ไม่มีอะไรแล้วมีอยู่ มีปกป้องเองเนาะ อย่างนี้ปกป้องหนูเองเนาะ